สวัสดีตอนเช้าก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวที่ตอนเช้า
อันนี้คือโบต้องมองกล้องหรือมอง
บอก
<laughs>
พี่ๆ
นี่ก็ได้
มามา
เอา
บอกนี่
ก็มาก็
มองกล้อง
ก็ได้
มาก็
โอเคครับ
สลับได้สลับได้จะด้วยโป้
มาคุยกัน อ่ะมาถึงมาถึงนี่ดีกว่าหนังหนังเรื่องวันวันบวงสรวงหนังเรื่องนี้ผู้เช่ายังไงฮะ
พูดถึงงานหนังวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ <laughs> แล้วก็ง่วงมากครับเช้ามาก
เออ อืม
เราเออมันเป็นยังไงบทบาทยังไงสำหรับเรื่องนี้เรารับ
เออสำหรับหนังเรื่องนี้
เออเรามัน character เราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
รับบทเป็นใครอ๋อก็รับบทเป็นมาร์ชครับผมก็เป็นฟรีแลนซ์คนหนึ่งที่ทำพวกแบบ
อืม
editor อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นแบบเราค่อนข้างช็อตมากๆ เราก็เลยต้องหาห้องแบบห้องพักราคาถูก
เออ
เป็นห้องเช่า
เออ
อ่า
ก็เลยมาเจอที่เดว่าอพาร์ตเมนต์ครับผมแล้วก็พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
ก็เลยแบบเห็นอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
เออ
แสดงว่ามันต้องมีเรื่องราว
อ่า มัน
มีเรื่องราว
อ่า
มีเรื่องหลอนระทึกเกิดขึ้น
ใช่ครับ
เออ
วันที่สปอย
ความความยากง่ายของบทนี้เป็นยังไงเออ
spoil จะไม่หมด
spoil spoil
spoil จะแค่นี้พอ spoil กันเลย
โอเค
ความยากง่ายของบทนี้เป็นไงพี่โป้
ความยากง่ายเหรอครับ เพราะว่าความยากง่ายคือเวลาเตรียมตัวมีน้อยมาก
อืม
แล้วก็ระยะเวลาในการถ่ายทำอ่ะมีค่อนข้างแบบสั้นมากๆจริงๆฮะ
อืม
ก็เลยค่อนข้างท้าทายครับแล้วก็เป็นบทใหม่ด้วย
พอมันเป็น ออกมาเป็นหนังแนวนี้เนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เราต้องปรับยังไงบ้างสำหรับตัวโป้
เออเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงเหรอครับ เพราะว่าก็อ่านบทแล้วทำการบ้านเยอะๆกว่าเดิมครับผม
เออ
อ่า
เพราะว่าพอเวลาถ่ายทำมันน้อย เตรียมตัวมันน้อยเนี่ยเราก็เลยต้องทำการบ้านมากกว่าเดิม
เออ
ส่วนตัวเราเป็นคน
กลัวไหม
คิดยังไงกลัวไหมสำหรับเรื่องแบบบางทีมันเรื่องลี้ลับอะเนาะเราก็แบบ
เออ
กลัวไหมเหรอ ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
อ่
เออ
ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
า
เออ
มี
ความเชื่ออยู่บ้าง
มีความแบบหวั่นๆบ้างบางครั้งเวลาเดินไปคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบพอมีคนเยอะๆก็รู้สึกว่าโล่งใจ
เออ เออ เออ
ครับผม
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงสำหรับเรื่องนี้
แค่เห็นภาพ location ที่พี่เขาส่งมาให้ดูก็ก็
เออ
ก็หลอนแล้วฮะ <laughs> เอางี้ดีกว่า
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำยังปีโป้
ยังครับยังครับแต่ใกล้แล้ว
แต่แต่ก็ได้เวิร์กช็อปบ้างแล้ว
เวิร์กช็อปแล้วครับ
อ่ะให้เตรียมแบบ
ยากไหมสำหรับตัวละครตัวนี้
เออ
สำหรับปีโป้
ยากไหมเหรอครับ จริง ๆ ด้วยความยากง่ายของตัวละครมันคือการที่ว่า เอ่ออะไรที่ตัวละครเห็นก็เท่ากับที่คนดูดูเลยมันเราคือหมายความว่าจะโตไปด้วยกันจะเห็นไปด้วยกันหมดเลยทุกอย่าง
อืม อืมอืม
ใช่นั่นคือความยากครับ
อืมแล้วเราไปเวิร์กช็อปมาแล้วเราค้นหาตัวละครเนี่ยใช้เวลานานไหมว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้มันมันเป็นบุคลิกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
กว่าจะปรับปรับให้เป็นเรา กับเราได้
โอ้ ถามว่าปรับนานไหมค่อนข้างค่อนข้างนานครับเพราะว่ามีการ
อืม
read through บท มีการทั้งเอ่ออ่านตัว prototype ด้วย แล้วก็ปรับกับตัวผู้กำกับ
อ่า อืม
คนเขียนบท แล้วก็ตัวเราด้วยเนี่ยปรับแบบค่อนข้างหลายรอบกันอยู่ครับ
อืม
อืม
อ่ะจะได้ดูในปีนี้ไหม
อ่าจะได้ดู
ได้ดูในปีนี้แน่นอนครับผม
อ
อ่
นะ
่า
า
ก็เดี๋ยวให้ไปติดตามกันเนาะ
ครับผมก็
อ่าฝากฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน
เออเอาฝากหน่อยฝากหน่อยสำหรับเรื่องนี้
ขอฝากหน่อยนะครับผมกับหนังเรื่องผู้เช่านะครับผม on air ปีนี้แน่นอนครับผมเอ้ยต้องบอกเข้าโรงสิไม่ได้ on air
เออ เขาลงเขาลงเขาลง
ลงอ่าก็ลงก็ลง
เออ
<laughs> ครับผม
อ่ะพูดถึงหน่อยเออเห็นบอกว่าช่วงนี้บินบินบ่อยมากเพื่อบินบินไปทำอะไร
อ่ะช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างพี่โป้ เออ
ก็ปกติบินกลับภูเก็ตครับผมไปหาที่บ้าน
อ่า
อืม
ไปช่วยที่บ้านครับผมแล้วก็เออเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวบวงสรวงเสร็จก็บินไปเชียงรายต่อครับ
อ่า
เออขึ้นเหนือลงใต้เต็มที่
เต็มที่ครับไปเรียนกาแฟต่อครับ
เออทำไมเรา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 
ช่วงหลังๆมาจะเออจะเห็นว่าเรามาสนใจทางด้านนี้จริงจังมากเลยสำหรับ
เกิดอะไรขึ้น
ด้วยความที่ว่าเราเราทำร้านกาแฟนะครับ เราทำธุรกิจเราเลยอยากศึกษาให้มากขึ้น แล้วก็ปีนี้อยาก plan ที่จะแข่งกาแฟครับผม
เป็นเวอร์ชั่นแบบไหนที่จะไปแข่ง
เอออยากแข่ง brewer ครับ
เป็นบาริสต้า
เป็นแบบ drip กาแฟครับ
อ่า แล้วแบบนี้มันต้องเตรียมเออเตรียมตัวยังไงสำหรับโปโป้เองเพราะ
ทำไมเราเออ
โหเตรียมตัวเยอะมากนี่เตรียมตัวตั้งแต่ประมาณเดือนแปดปีที่แล้วแล้วครับ
ว่า เดือนแปดปีที่แล้วสิงหา
ก็แบบ ต้องซ้อม presentation ต้องซ้อมเอ่อการเทกาแฟทำไงให้รสชาติมันนิ่งที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม จริงๆทำไมเราทำธุรกิจกาแฟแล้วเราถึงขั้นลงทุนจริงจังอะไรขนาดนี้ด้วยตัวเองเลยหรือพี่โบ
อืม ด้วยความที่ว่าพอเราอยากให้คนที่มาดื่มกาแฟของเราเนี่ยได้รับ experience ที่ดีได้รสชาติที่ดีเนี่ยเราก็เลยต้องแบบลงลึกครับผมอยากให้มันดีที่สุด
อืม อืม
ใช่
ถ้าที่ทำมากระแสตอบรับเป็นไงบ้างพี่โบ
อะไรนะครับ
ถ้าธุรกิจที่ทำมา
ธุรกิจอะที่เราทำมาแล้วมันกระแสตอบรับเป็นไง
เราเป็นไง
โอ้ดีนะก็แบบมีคนเรื่อยๆครับผมเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีคนแบบ
บ้าง
เวลามาหาที่ร้านเนี่ยถามพนักงานแล้วเอ้ยเรามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาอยากกินฝีมือเรา
อ่า แหล่งมันคือแบบจุดที่เราเปิดเป็นแหล่งแหล่งนักท่องเที่ยวแหล่งอะไร
อ่า
เอ่ออยู่ตรงพร้อมพงษ์อะครับอยู่
อย่างเงี้ย
อืม
ค่อนข้างใจกลางเมืองอยู่
อ่าก็ถือว่าตรงจุดอยู่
อืม
ตรงจุดครับ
แสดงว่าเป็น พ่อค้าไอ้ลูกค้าถามหาบาริสต้าคนนี้บ่อย
ก็ก็มีบ้างครับ <laughs> แต่เทลาเต้อาร์ตไม่ได้นะครับ
<laughs> จริงปีโป้ไป เออแต่ปีโป้ไปอยู่ที่ร้านบ่อยไหมจริงๆลุง
<laughs> ก็ค่อนข้างครับถ้าว่างก็เข้าไปครับผมใช่
อืม
ได้มีปรึกษาเพื่อนๆไหมแบบแบบบางทีเพื่อนๆในวงการก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกนี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราเองบางทีแบบเฮ้ยแล้วพอเราทำตรงเนี้ยมันได้อีกเวอร์ชันหนึ่งสำหรับเราปะ
เอ่อ ถ้าทำธุรกิจในด้านกาแฟนะครับก็คุยกับพี่แบงค์ครับกิติคนเดียวเลยเพราะว่าเขาทำเหมือน
อ่า อ่าอ่า
ทำด้วยกัน
กัน
ของที่ขอนแก่น
เออเออ
ใช่ของดีขอนแก่นนะฮะก็ refill ฝากร้านเขาด้วยแล้วกันเลยฮะ
เออ
<laughs> ก็ก็แบบก็คุยกันเรื่องกาแฟเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยเขาก็ plan ที่จะแข่งเหมือนกันปีนี้นี่เขาก็ส่ง
อืม
อ๋อ
น้องสาวไปเรียนเหมือนกัน
เออเราสองคนจริงจังกันมากเลยนะ
<laughs> จริงจังจริงจัง <laughs> ใช่เราแบบเราทำอะไรแล้วอยากก็อยากให้แบบไปให้สุดอะไรอย่างนี้
อืม
แต่เขา
มากกว่า
จริงๆถ้าเกิดว่ามันมันชนะเลิศหรือมันอะไรมันมันสามารถเอามาต่อยอดอะไรได้อะพี่โป้
บอกว่าเออ การันตีร้าน
อืมก็คงการันตีตัวเองมั้งครับว่าเราทำได้แล้วจริงๆเราแบบ
เออ เออ เออ
นอกจาก part นักแสดงแล้วเราก็ทำธุรกิจได้นะอะไรเงี้ย
เออ อืมแล้วมันเป็น challenge หนึ่งของชีวิตเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็เป็น challenge ครับ
ปีโป้ เออ
จริงๆอยากได้ World Stage ครับอยากไปลง World Stage
โอ้โหนี่เธอเป้าฝันให้ไกลไปให้ถึงเลยนะ
<laughs> ใช่ อยากได้แชมป์โลกอยู่เหมือนกัน
พอพอเราเออพอเราตั้งใจแบบเนี้ยแล้วแบบอนาคตแบบงานในวงการอะเราจะแบบเบาลงหรือว่าอะไรเพราะว่า
เออในวงการอะไรยังไงอ่ะ
อืมก็คงต้อง weight เอาอะครับถ้าช่วงไหนที่ต้องแข่งกาแฟคงอาจจะพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาก็คงจะหายไปสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อ่าแต่
อืม
ใช่
ก็คือตอนนี้ตั้งใจแน่นอนว่าจะเอาแชมป์
จะเอาแชมป์ให้ได้ครับ
พี่ว่าตอนนี้คือปีโป้คือเป็นนักแสดงอิสระแล้วใช่ไหม
เอ่อยัง under ช่องวันอยู่ครับถามว่าอิสระไหมก็ยังใน
อ่ายังไม่
part การแสดงยัง under ช่องวันครับ
อืม
อ่
อ่าฮะ
จะมีสัญญากันอยู่แต่
า
เออฮะ
ว่าถ้า part อีเวนต์อย่างเงี้ยสามารถรับเองได้ครับ
การ
อ่าอ่
อิสระ
ทำงานใช่ไห
า
ใช่
มเป็นการดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
เออ อ่ะ
มีผลงานอย่างอื่นอีกไหมนอกจากเรื่องนี้สำหรับปีนี้ปีโป้
เรียกว่า จริงๆเออเพราะปีนี้ปีนี้
ปีเออ
เออจริงๆก็มีรับซีรีส์มาอีกเรื่องหนึ่งครับผม
อ่า
อ่า
แต่ว่าไม่ยังไม่สามารถพูดได้ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรุด spoil ใช่ไหม
<laughs> เออเขายังไม่พูด
เพราะมันเช้าไง
อ่า
<laughs> อย่าเพิ่งถามเลย
ก็แสดงว่าก็ยังมีก็ยังมีผลงานทางวงการบันเทิงอยู่ต่อเนื่อง
อัพเออ
ยังมียังมีครับ
ไม่ถึงขั้นแบบปลีกตัวไปทำธุรกิจแล้วอะไรอย่างนี้เจอเจอ
หลายคนบอกว่าพอเป็น
อ๋อ
เจอทางใหม่อะไร
ธุรกิจแล้วแบบเอออยากจะ fade เลยอะไร
เออมันจะไม่มีเวลา
พูด
อย่างเงี้ย
มันจะปลีกอะไร
ไงดีก็ สลับสลับอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง weight weight ชีวิตตัวเองเหมือนกัน
เออ
weight ใหม่เลย <laughs> ดีกว่า
เออเออ
คือเหมือนกับต้องนับหนึ่งใหม่กับการเขาเรียกว่าวางตารางชีวิตถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่าชีวิตส่วนตัวก็จะหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำ
อืม เออ อืม
อืมก็ต้องเวทเวทเอา
ความรักเราเป็นไงบ้างปีโป้
อะไรนะครับ
ความรักเราเป็นไงบ้าง
ดีครับดีครับเรื่อยๆครับ
เออ อ่า
อืม
แต่คนก็ต้องแบบเออบางทีทำงานเหนื่อยไงก็ต้องมีแบบอะไรเยียวยาหัวใจหน่อย
อืม
ส่วนมากเขาจะเป็นคนที่โป้ไปบ่นมากกว่าครับ
เอาเขาเรียกว่าอะไรอะที่ระบาย
<laughs> เป็นผู้รับฟังที่ดี
เป็นผู้ฟังที่
อ่าพูดเราฟัง
ใช
ดีเอ่อ
ที่ดี ก็ถือว่าลงตัวสบายใจ
ก็ลงตัว
เรื่อยๆมากกว่า
เออ ยังไม่มีปัญหาอะไรกัน
เออ
ยังไม่มีปัญหาครับ relax ไปเรื่อยๆครับ
ปัญหาอะไรกัน เออ
เอออ่าโอเค
คิดกันบ้างไหมวางเป้าไว้ไหมครับว่าเฮ้ยจะกี่ปีหรือว่าอะไรยังไง
โอ้ยังไม่ได้วางเลยครับ ขอแบบ
อนาคต
มันเหนื่อยเกินครับ
อ่า
<laughs> คือคือแบบขอขออยู่แค่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก่อนอ่า
ตัวเขาเองก็โอเคเนาะหมายถึงว่าก็คือ
โอเค
support เรา
support support
พึ่งปะ
ไม่ได้พึ่งครับแมงวันนะครับ
<laughs> เออแม่เยอะมาก
<laughs> เยอะมาก
อ่ะโอเคปีโป้ขอบคุณคร
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร
ับ
อ่ะ insert จ้า
ั บ